สวัสดีค่ะ
อ่า วันนี้มาทำงานวันแรกใช่ไหมคะ ใช่ค่ะมินิวค่ะจะมาทำงานแผนกนี้วันแรกฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โอเคค่ะ เข้ามาก่อนค่ะ
นี่ค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ วันนี้จะมาอยู่ที่แผนกนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เป็นเอกสารที่เครื่องปริ้นนั้นได้เลยนะ
A few moments later.
พี่อลินปริ้นเสร็จยังคะ มินิวกดสั่งปริ้นไปแล้วนะคะ
อือหือยังเหลืองานเอกสารอีกเยอะเลยอะไหนจะเอกสารอีกแผนกหนึ่งให้ลูกค้าไหนจะเอกสารโบรชัวร์สินค้าโหแบบนี้อีกนานเลยกว่าจะเสร็จขอโทษนะ
มินิว เดี๋ยวช่วยปริ้นเอกสารของนายให้พี่ด้วยนะ
พี่อลินคะปริ้นเสร็จยังคะ งานหนูก็ด่วนเหมือนกันนะ หนูขอปริ้นแค่สิบชุดเอง
โอ๊ยนี่งานยังไม่เสร็จเลยอะงานเยอะแล้วปริ้นช้าแบบนี้ก็ไม่ไหวสงสัยเราต้องมีตัวช่วยแล้วล่ะ
ตัวช่วยอะไรเหรอคะ
นี่เลยพี่เจอจากเว็บไซต์นี้
โอ้โหเว็บไซต์นี้เออแล้วเราจะมันมันจะช่วยเราได้ยังไงเหรอคะ
บริษัท Nippon Office Automation ให้บริการเช่าเครื่องถ่ายเอกสารและอุปกรณ์สำนักงาน
ถ้าเป็นเครื่องใหญ่กว่านี้ก็ดีเลยค่ะ
ดูสิทุกคน เป็นเครื่องถ่ายระบบมัลติฟังก์ชันด้วยนะ เริ่มต้นที่ราคา สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน
หมึกฟรีหมึกในเครื่องหนึ่งชุด สแปร์ให้ลูกค้าเปลี่ยนเองอีกหนึ่งชุด แบบนี้เราก็ไม่ต้องดูแลเองแล้วเพราะมีช่างจากนิปปอนคอยดูแลให้ตลอดการใช้งาน
ใช่เลยค่ะ แบบนี้เราก็จะไม่มีปัญหาในการปริ้นออกมาในปริมาณมากๆแล้วค่ะ จะถ่ายเอกสารมัลติฟังก์ชันก็ได้ หรือว่าจะปริ้นออกมาก็ได้ สะดวกสุดๆไปเลยนะคะ
เอาล่ะเอาล่ะได้ยินที่พูดหมดแล้ว แล้วเราติดต่อบริษัทได้ยังไงล่ะ
ตรงนี้เลยเพียงแค่ add ไลน์เข้าไปตรงช่องทางนี้เลยค่ะ
ทางเว็บไซต์ก็ได้นะ
โห ติดต่อมาเร็วมาก
แบบนี้ก็ไม่ต้องใช้เครื่องปริ้นตั้งโต๊ะตัวเล็กแล้ว ขอขอบคุณบริษัท Nippon Office Automation ประเทศไทยจำกัด ที่ให้บริการสะดวกรวดเร็วใส่ใจ
ทุกคนอย่าลืมมาเช่ากับพวกเราเยอะๆนะคะ